บทที่ 20 เจรจาไม่ได้ผล ก็หยุดไว้ก่อนแล้วค่อยเริ่มใหม่ในภายหลัง หลายคนไม่ชอบการเจรจาต่อรอง เนื่องจากว่ากลัวถ้าอีกฝ่ายไม่ยอม พวกเขาก็จะไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการเช่นกัน ถ้าคุณมีความเชื่อแบบนั้น และยินยอมเสียบางอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ต้องการ เช่น เวลา ความเชี่ยวชาญ และอีกมากมาย การเจรจาเป็นสิ่งที่คุณควรทำ เพราะถ้าไม่คืบหน้า การเจรจาหยุดไว้ชั่วคราวนั้นจะทำให้คุณได้รับประโยชน์มากกว่าการดันทุรังต่อไป ผมไม่ได้บอกว่าให้ยุติการต่อรองทุกครั้งที่ไม่อยากหรือไม่ได้อย่างที่หวัง แต่ขอให้คุณเตรียมใจว่าการเจรจาทุกครั้งไม่ได้หมายความว่าจะต้องยึดติดกับสิ่งที่ต้องการไปการเสมอไป ให้เผื่อไว้บ้าง ถ้าคิดได้อย่างนี้ การทำงานจะไปได้สวย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านสักหลัง วันหนึ่งคุณพบแบบบ้านที่ถูกใจ ราคา 2 ล้านบาท ซึ่งคุณคิดว่าราคานี้น่าจะประมาณ 1.5 ล้านเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านจะไม่ยอมขายในราคานี้ เรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าคุณเกิดรักและอยากได้บ้านหลังนั้นขึ้นมา คุณจะทำอย่างไร ความอยากได้ของคุณจะทำให้คุณต้องเสียเงินมากขึ้น วิธีที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้ก็คือ บอกให้เจ้าของบ้านรู้ว่าคุณยินดีจะจ่ายเงินค่าบ้านได้ที่ราคา 1.5 ล้านบาท ถ้าได้ก็เอา ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เสียดาย เชื่อหรือไม่ว่าการคิดอย่างนี้จะทำให้คุณแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา เนื่องจากคนทั่วไปชอบคิดมากและเป็นไปได้ว่าคนที่กำลังต่อรองอยู่อาจเป็นคนคิดมากคนหนึ่งก็ได้ แต่คนที่คุณเสนอราคาให้เขาคงไม่เปิดประตูใส่หน้าคุณในจุดนี้แน่นอน เขาจะตัดสินใจว่าเขากำลังกังวลเรื่องอะไร แน่นอน เขาสามารถปฏิเสธข้อเสนอของคุณ แต่ถ้าเขาเกิดกลัวว่าจะขายไม่ได้ เขาอาจไม่กล้าปฏิเสธก็ได้ อย่างไรก็ดี ถ้าเขารู้ว่าคุณพร้อมจะเดินทางออกไป เขาอาจจะติดต่อกลับมาด้วยข้อเสนอใหม่ ขอโทษ การเผชิญหน้าอาจลดน้อยลง ถ้าเขาจับความรู้สึกคุณได้นี่เป็นเรื่องง่ายๆที่ใครก็รู้ แต่การทำเงินและการตัดสินใจที่ฉลาดไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อนเลย อย่างไรก็ดี เมื่อคนที่ไม่มากนัก มีคนไม่มากนักที่รู้ถึงความสำคัญของการไม่ยึดติดนี้ ถ้าคุณรู้ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่นำหน้าคนอื่นแล้ว ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นนักต่อรองที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยรู้จัก เขาเดินไปที่ในโชว์รูมรถยนต์ และออกมาพร้อมกับรถยนต์ใหม่ในราคาที่ถูกเหลือเชื่อ นี่คือสิ่งที่เขาพูดถูก สวัสดีครับ ผมมีเช็คเงินสดอยู่ในมือ 400,000 บาทสำหรับรถรุ่นนี้ ผมรู้ว่าคุณต้องการปรึกษาผู้จัดการก่อน ผมจะให้เวลา 9 นาที ผมจะไม่จ่ายเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียว แต่เช็คใบนี้จะเป็นของคุณทันทีถ้ายอมขายรถคันนี้ให้ผม เมื่อพนักงานขายได้ยินอย่างตั้งตัวแล้ว เมื่อพนักงานขายได้ยินอย่างตั้งตัวไม่ติดและพยายามจะตอบคำถาม เขาจะมองนาฬิกาและพูดว่า คุณเหลือเวลาอีก 8 นาที 30 วิก่อนที่ผมจะเดินออกจากที่นี่ เขาได้รถคันใหม่สมใจ เห็นได้ชัดมีไม่กี่คนหรอกที่กล้าทำอย่างนี้ นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงอำนาจของการไม่ยึดติดเป็นสิ่งที่ดี เป็นอย่างดี เป็นอย่างดี จะเห็นได้ว่าถ้าข้อเสนอให้ราคาที่ไม่เหมาะแล้ว พนักงานขายคงไม่ยอมขายรถคันนี้ให้แน่ แต่เพื่อนผมใช้กลยุทธ์สำรวจเจรจาราคาที่แท้จริงมาก่อน แล้วรู้ว่าถ้าเสนอราคานี้พวกเขาก็ยังมีกำไรเหลืออยู่บ้าง และเป็นราคาที่ต่ำที่สุด แม้ว่าเขาจะได้รับรถยนต์รุ่นนี้ แต่เขาก็เตรียมใจที่จะไม่ได้รถยนต์คันนี้ไปเช่นกัน ด้วยวิธีนี้เขาไม่มีวันเป็นฝ่ายแพ้เด็ดขาด เขารู้ว่าโดยทั่วไปพนักงานขายส่วนใหญ่จะต้องใช้เวลามากมายไปกับลูกค้าก่อนที่จะมีการตกลง ในตัวอย่างนี้ เวลาทั้งหมดที่เขามี 9 นาทีนั้น ไม่ใช่เป็นวันเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน กุญแจสำคัญก็คือเขาพร้อมเดินจากไปโดยไม่เสียใจ คุณสามารถนำกลยุทธ์แบบนี้ไปใช้กับบุคคลที่คุณกำลังเจรจาได้ ไม่จำเป็นเลยที่จะแสดงออกมาด้วยท่าทีก้าวร้าวและหยาบคาย ทั้งหมดที่คุณต้องการก็คือความคิดแบบไม่ยึดติด แล้วทดลองกลยุทธ์นี้ ผมมั่นใจว่าคุณจะได้รับรางวัลอย่างคุ้มค่าแน่นอน